ปกติเนี่ย Football Bloody Hell พอบอลชนะดูก่อนนะจะเริ่มด้วยการยิ้มใช่ไหมครับ อันนี้ก็ยิ้มเหมือนกัน มียิ้มด้วย มียิ้มก่อนเริ่มเกม แต่ว่ามันก็จะยิ้มไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ <laughs> พอหัวเราะไป ก็แกล้งบ้าไปเลย พอแกล้งบ้าไปแล้วนะครับ น้ำตาก็แอบซึมๆ กลายเป็นหัวเราะไป พร้อมกับเริ่มจะร้องไห้ ผมไม่รู้ใครเป็นอาการเดียวกันไหม ผมขอบคุณแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์อดนอนนะครับ บางท่านเนี่ยอุตส่าห์นอนเร็วเพื่อตื่นมาดู บางท่านไม่นอนเลย แล้วบอลแม่งดันเตะตี 3:15 จบเนี่ยก็ประมาณเกือบตี 5:30 บางท่านไปฟังพี่น้องนะครับ ช่อง YouTube เราไลฟ์หลังเกมนอน 7 โมงเช้า วูฟมี 2 คะแนน จาก 18 นัดก่อนหน้านี้นะครับ ผมคุยกับจันไฮฮาวดี้ที่ขอบสนาม ก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็สับพยอกกันไปสับพยอกแซวกันไปแซวกันมานะครับ คือปกติคอนเทนต์ในเพจในช่องเราจะไม่ได้ทำล้อทำแซว แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนๆผมก็ยังเกรียน ก็ยังมีแซวเพื่อนโดนเพื่อนแซวคือบลัฟบอลกันตามปกติกับเพื่อนฝูงแต่ก็คุยกันด้วยความรู้สึกแบบต่างคนต่างก็แบบ ไม่แน่ใจทีมตัวเองซึ่งผมก็บอกจริงเฮ้ยผมเสียวผมกลัวจริงๆเกมเจอวูฟเนี่ยไอ้พวกทีมที่แม่งแบบแพ้มาติดๆกันไม่ชนะติดๆกัน ฟอร์มแย่ฟอร์มไม่ดีนะครับ ของชอบเลยแมนยูอ่ะชอบมาโดนเกมแบบเนี้ยฉะนั้นวูฟอันดับสุดท้ายมี2คะแนนโอ้โหงานหวานเลย แล้วผมบอกเลยนะไอ้ชั่วโมงท้ายนะถ้าซันเนอร์ลาเมนไม่เซฟนะโอ้โหคอนเทนต์มาเต็มรูปแบบบ๊วยติดคอคาบ้านมาแน่ๆลัมเมนเนี่ยช่วยเลยนะทำให้ไม่แพ้นะผมบอกเลยนะเนี่ยอะไรก็ตามที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วมึงจะแบบให้ของขวัญปีใหม่อ่ะซึ่งจริงๆมันควรจะต้องได้อยู่แล้วด้วยการเจอวูฟอ่ะนะครับมันก็ก้าวข้ามไม่ได้สักทีอ่ะทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเราแฟร์ๆนะเว้ยแล้วเราเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับช่องเราไม่เคยที่จะไป บังคับกะเกณฑ์อะไรใครที่อื่นก็อันนี้แล้วแต่สไตล์นะแต่ว่าของเราคือเราฟรีเลย ผมก็เลยเข้าใจทำไม แฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่เขาไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจกับรูเบนอโมริม ไอ้ระบบการเล่นมันก็เรื่องเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะแต่ประเด็นคือ คุณเป็นผู้จัดการทีมสโมสรจ้างคุณมาทำงานแล้วมันมีหลายนัดที่คุณต้องเอาผลการแข่งขันมาให้ได้ กับทีมแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าพวกเรา แฟนแมนยูไนเต็ดเราไม่ได้ต้องการที่จะชนะทุกนัดเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าใจ บางนัดแพ้แมนซิตี้เละโดนยิงยับ แพ้ทีมใหญ่ก็เข้าใจ แต่เกมแบบเนี้ย นะครับถามจริงๆเหอะ ถามจริงๆนะครับเจอเวสต์แฮมอันดับ 17-18 ก่อนหน้านี้มันควรเสมอไหม ถูกไหมฮะ บอร์นมัธเนี่ยเสียไป35ประตูเนี่ยฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาลที่เกมรับบอร์นมัธโคตรแย่ควรเสมอไหมในบ้าน ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเกมนี้วูฟแม่งแพ้ติดกันมากี่เกม สุดยอดได้แต้มที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทีมผมนี่แหละจัดให้ นะครับ แล้วโมริมก็ต้องรับไปคือไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบ เข้าใจตัวไม่มีตัวเจ็บเยอะอะไรต่างๆ แต่มันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นเหตุผลแก้ตัวได้ทุกครั้งอันนี้พูดตรงๆครับ ด้วยความแฟร์นะทุกท่านนะ แล้วผมจะบอกว่าไอ้นัดที่ชนะผมก็ชมอโมริมนะย้อนไปดูได้นะอย่าบอกว่าผมอคตินะ ผมชมให้นะ มาดูแผนครับ เพราะว่า เกมเจอนิวคาสเซิลอันนี้ผมสารภาพบาปไปแล้วนะด้วยความที่ วันศุกร์ ที่แล้วโน้นโอ้ผมทำงานทั้งวันนะครับแล้วก็ เราสลึมสลือ <laughs> มา ตื่นมาทำคลิปหลังจบเกมคือนอนไปนิดเดียว นะครับเราก็เลยเก็บรายละเอียด เกมไม่ครบแล้วก็เกมเจอนิวคาสเซิลเนี่ยแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนแผนระหว่างเกมค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็เราก็เลยไปพูดข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปหน่อยตาก็สลึมสลือดูเกมไม่ค่อยมีสติ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ที่มาลงคลิปช้าเนี่ย ยอมช้าแต่ไปแกะแผนมาให้ครบว่าแต่ละช่วงแต่ละเฟสของเกมเราเล่นยังไงบ้าง ซึ่งก็ชัดเจนครับ ของดีมีอยู่แล้ว ของดีมีอยู่แล้ว หลัง4เล่นดีๆเกมเจอนิวคาสเซิล พี่ริมเปลี่ยนกลับไปเป็นหลัง3สุดที่รัก ชัดเจนครับนะฮะ เฮเว่น ลิชาชอ3เซนเตอร์เหมือนเดิมดอกูวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเป็นโล่มิดฟิลด์คู่กลางเป็นอูกาเต้กับกาเซด้านบนก็คุนย่าเชสโก แล้วก็จันดูจอชัวเซิร์กซี่ เห็นภาพนี้จะชัดขึ้น แต่อาจจะมีบางจังหวะที่อูกาเต้เขาขยับไปขวา นะครับไปช่วยดาโลโหลดเพื่อที่จะไป โจมตีเกมรับฝั่งซ้ายของวูฟอันนี้คือแผนของอโมริมเขา นะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือหลัง3หลัง3ชัดเจน นะครับจะมอง 3 4 2 1 หรือว่า 3 4 3 อันนี้แล้วแต่ครับ ครึ่งหลังแล้วนะครับ อันนี้คือตอนที่เปลี่ยนเซิร์กซี่ออกไปแล้วแล้วก็เอาแจ็คเฟลเชอร์ลงมาเฟลเชอร์ยืนคู่กับกาเซ ยังเป็น3เซนเตอร์เหมือนเดิม วิงฝั่งซ้ายนะเป็นดอกูแล้วก็ฝั่งขวาเป็นโล่น้องรัก เอา3ตัวบนนะครับเป็น เฟลเชอร์นะ คุนย่าแล้วก็เบนยามินเชสโก มิดฟิลด์คู่กลางเป็นกาเซกับอูกาเต้นะ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจผมพูดแจ็คเฟลเชอร์ไปหรือเปล่านะครับคู่ตรงกลางเป็นกาเซกับอูกาเต้นะ ซ้ายเป็นดอกูขวาเป็นโล แล้วก็มีเฟลเชอร์คุนย่าแล้วก็เชสโกอยู่ด้านบนโอเคเคลียร์ถ้าเมื่อกี้ผมพูดคู่กลางเป็นเฟลเชอร์กับกาเซขออภัยนะแก้นะ เป็น กาเซกับอูกาเต้นะครับโอเคจบไปต่อค่อยๆไป <laughs> กลัวผิด <laughs> ทีนี้นาที75นะครับเปลี่ยนตัว เอาโยโรแทนเฮเว่นแล้วก็เอา มันตาโต้แทนอูกาเต้ เวลาไม่มีบอลครับปรับไปเล่น 4-4-2 ชอแบ็กซ้ายแบ็กขวาโล่แล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นเอลิชากับโยโร กลางเอากาเซคู่กับเฟลเชอร์เพราะอูกาเต้ออกไปแล้ว ปีกขวา นะครับคือทางมันตาโต้แล้วก็ซ้ายเป็นดอกู ภาพนี้ก็จะเห็นชัดเจน ว่า pattern คล้ายๆกัน 4-4-2 นะครับ แต่จริงๆมันคือตอนเล่นเกมรับอะแหละ มันก็คือใช้ดอกู เป็นตัวรับตัวที่2อ่ะใช้คำนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็มันตาโต้เป็นตัวรับตัวที่2ทางฝั่งขวาคือที่พูดแบบนี้เพราะว่า part ของการยืนตอนเล่นเกมรับมันก็คือ 4-4-2 แต่เนื่องจากว่าเราพูดจะว่า part เกมรับ จะบอกว่ามันเป็นปีก <laughs> มันก็คือปีกกันแหละนะแต่ว่ามันคือลักษณะของตัวรับด้านข้างอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยชอกับดาโลพูดแบบนี้แล้วกัน นะครับดอกูกับ มันตาโต้ก็จะยืนสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ เวลา part เล่นเกมรุกนี่คือช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ หลัง3ครับ หลัง3นะ แจ็คเฟลเชอร์ขยับมาคู่กาเซมิโร่มันตาโต้ไปเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นดอกู นะครับแล้วก็ขยับโล่น้องรักไปเป็นกลางรุกฝั่งขวาหรือจะใช้เป็นหน้าขวาอะไรก็ได้ให้มันเข้าใจง่ายๆ ร่วมกับคุนย่าแล้วก็เชสโก้ ภาพนี้ก็จะเห็นชัดเจนครับโล่หุบเข้ามาข้างในเลย นะครับเหมือนตัวรุกขวาเลยมันตาโต้ไปยืนวิงแบ็ก นะ ก็ ชัดเจน ว่าเรามีหลัง4แค่ part ของการเล่นเกมรับตอนไม่มีบอล ที่เหลือก็จะเป็นหลัง3จะเป็นส่วนมากในเกมนี้อาจจะมีหลัง4ตอนมีบอลบ้างครับบ้างบ้างแต่ว่ามีไม่เยอะมีไม่เท่าเกมที่แล้ว นะครับ คำถาม อยู่ตรงนี้ครับเราคุยกันด้วย stat เราคุยกันด้วยสถิติเลย ผมพาไปดูเกมที่แล้วที่เจอกับนิวคาสเซิล โคตรลื่น หลัง4นี่คือ แผนการเล่นที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูเป็นธรรมชาติ ผู้เล่น squad ชุดนี้นะครับถูก ธรรมชาติวางมาให้เล่นกับ back four แล้วมันจะลื่น คุณเห็นได้ชัดในเกมที่แล้วในเกมเจอนิวคาสเซิลนะครับต่อบอล นะแย่งบอลตัดบอลพาบอลไปข้างหน้าจ่ายออกปีก ตวัดให้แบ็คเปิด cross จังหวะต่อบอลทุกอย่างมันดูแบบคล่องคอไปหมดเลยอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด stat ชัดเจนนะครับ ค่า XG 0.53 โอกาสยิง 7 เข้ากรอบ 4 ชนะนิวคาสเซิลขาด ในครึ่งแรกนะครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครึ่งแรกครึ่งเดียวนะ เพราะเราเล่นหลัง 4 นะครับ ไปดูเจอวูฟ วูฟมีโอกาสยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 3 ค่า XG ของวูฟมากกว่าเรา เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คู่ต่อสู้มีโอกาสจบมากกว่าในครึ่งแรก เรามีโอกาสยิงแค่ 5 เข้ากรอบ 2 เปอร์เซ็นต์การครองบอลเหนือกว่าเขาแค่ 4% ในครึ่งแรก ค่าคาดการณ์การเกิดประตูหรือ XG เป็นรองผมเอาสถิติ stat มานิดเดียว ให้คุณเห็นภาพ ว่ารูปเกมเราเป็นรองเขา แต่พี่ริมก็หลัง 3 กอดมันไว้ คือถ้าสมมติคุณเห็น stat สถิติตรงนี้ซึ่งผมว่าเอาจริงทีมงาน Data ทีม Analysis ของสโมสรนั่งอยู่บนอัฒจันทร์น่ะ ช่วยกันให้ข้อมูลส่งมาที่คาร์ลอสเฟอร์นันเดส ส่งมาที่ทีมผู้ช่วยอาโมริมคุณต้องเห็น stat แล้วมันเป็นรองไหม แต่สิ่งที่พี่ริมปรับแก้คือ ถอดคนที่ยิงได้อย่าง โจชัวเซิร์กซี่ออก แล้วก็ส่งเอาแจ็คเฟลเชอร์ลงมา อันนี้มีการยืนยันหลังเกมแล้วนะครับ เพราะบทสัมภาษณ์ออกมาแล้ว ข้อแรกคือ เซิร์กซี่ไม่ได้เจ็บ เป็นการเปลี่ยน ตามแท็กติก แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ คือเราอยากทำเกมรุก โดยที่มีกองหน้าน้อยลง เพราะว่าเราเก็บบอลไม่ได้ คำถามก็คือ พอเราไปดูในซุ้มมานั่งสำรองอ่ะ นอกจากแจ็คเฟลเชอร์ก็จะมีไทเลอร์เฟลเชอร์สองคนก็พี่น้องกัน ลูกชายดาเลนเขา ไทเลอร์เฟดริกสัน เชียเลซี่ ไตโรมาลาเซีย เบนดิโตมันตาโต ชิโดโอบี แล้วก็เลนี่โยโร ซุ้มมานั่งสำรองผมใช้คำว่าคุณภาพ ไม่ได้เลย แหลกไม่ได้ ใช้คำนี้นะฮะ แต่ในเมื่อคุณมีนักเตะที่ยิงประตูได้อยู่ในทีมอะ แล้วตอนนั้นมันโดนตีเสมอแล้วอะถูกป่ะ คุณเวลา 45 นาที คุณเปลี่ยนจันดูออกเพื่อ อะไร <laughs> กูจะบ้าแล้วเนี่ย <sighs> นะครับ แล้วก็เอาแจ็คเฟลเชอร์ลงมา เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแฟนช่อง แล้วก็ เราจะได้เข้าใจตรงกัน คือเรื่องนี้ผมพูดมาก่อนจริงไม่ได้เคลมนะเว้ยสาบานจริงๆไม่ได้เคลม แต่ว่า คือเคยพูดไปแล้วจริงๆว่าคุณภาพดาวรุ่งเราอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้น อันนี้พูดจริง นะครับ คือพวกเราบางส่วน ซึ่งผมเข้าใจนะ อันเนี้ยเราไม่ได้มานั่งแบบ เบลมคนเห็นต่างหรืออะไรนะ แต่ว่า เข้าใจพวกเราบางส่วนอะอยากให้ ใช้ดาวรุ่งให้โอกาสดาวรุ่ง แต่พอทุกท่านดูดาวรุ่งทีมเราก็จะเห็นว่า ดาวรุ่งทีมเราอ่ะมัน ไม่ได้ขนาดนั้น ผมเคยไลฟ์คุยกับทุกท่านแล้ว พาไปดูเลยดาวรุ่งที่ถูกปล่อยยืมแต่ละคนแต่ละคนของเรา ดีสุดคือแชมเปี้ยนชิพ นะครับ ปกติคือลงไปลีกวันลีกทูอันนี้พูดจริงๆ ฉะนั้นอยู่ดีมาโยนขึ้นชุดใหญ่เนี่ยอย่างเบนิโตมันตาโต้เนี่ย ดิบดิบแบบกินไม่ได้เลย นะครับ ครึ่งหลังเนี่ยมาโต้มีเวลา15 นาที เดินเกมริมเส้นเต็มๆ เปิดเสียเลี้ยงไม่ผ่านนะเข้าใจว่าอาจจะตื่นสนามเลยก็แล้วแต่ ฉะนั้นคือ เราไม่สามารถคาดหวังกับดาวรุ่งชุดนี้ได้ อาจจะมีเชียร์เลซี่ที่เป็นแบบ wonderkid หน่อยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเชียร์เลซี่น่าจะลงเกมเจอวิลล่าใช่ไหมก็จะมีจังหวะยิงไกลรอบหนึ่งอันนั้นนะดูหวือหวาที่สุดคนหนึ่งใน academy ละเป็นแบบเป็นเด็กที่ใช้คำว่า ถูกพูดถึงเยอะที่สุดคนหนึ่งแล้วว่าเชียร์เลซี่ซึ่งสุดท้ายเกมนี้อโมริมก็ไม่ได้เลือกเลซี่ลง นะครับเขาเลือกบันตาโต้ลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขา อยากจะใช้ ระบบวิงแบ็ก แล้วมันตาโต้เล่นวิงแบ็กได้ แต่เพียงแต่ว่า มันตาโต้อะ เล่นไม่ได้ ดิบดิบจริงๆนะครับ ฉะนั้นดาวรุ่งจาก Academy อ่ะ ก็ยังไม่พร้อม นะครับ นะฉะนั้นพอเราเห็นนักเตะชุดใหญ่เล่นกันแบบเนี้ยเล่นกันสับปะรดไม่รับประทาน นะครับจะไปคาดหวังดาวรุ่งมันก็ยากฉะนั้นในมุมผมนะตลาดซื้อขายมันจะเปิดอีกพรุ่งนี้แล้วเนี่ย การซื้อตัวคำตอบผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ประท้วงเลยแหละกับการที่แบบเฮ้ยเราจะยอมทนไปอย่างนี้ทีมเราโอเคแล้วแล้วเดี๋ยวเข้าไปว่าช่วงซัมเมอร์ผมพูดอีกครั้งนะ คือซัมเมอร์เนี่ย ถามพี่ริมแบบเพื่อนๆเลยนะพี่ริมเราคุยแบบเพื่อนๆอาจจะมีศัพท์แบบบ้านๆบ้างนะ พี่ริม พี่กะ จบที่เท่าไหร่อ่ะ แล้วจะไปเอาตัวแบบระดับแบบแอนเดอร์สันวอลตันสติลเลอร์บาเลบ้าเนี่ยพี่กะจบที่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตอนเนี้ย คือ แล้วถ้าอัตราการเก็บแต้มมันได้เท่านี้นะผมบอกเลยนะ มัน7 8 9 10อยู่มาลอมาล่อ มันขึ้นไปยากอะ่ะ ตอนนี้ เราห่างจาก top four เนี่ย2แต้มเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาเตะ น้อยกว่า แต่ถ้าสมมติลิเวอร์พูลชนะซึ่งลิเวอร์พูลก็มีโอกาสชนะเขาน่าจะเจอลีดส์นะครับเกมต่อไป ลิเวอร์พูลเจอลีดส์ในบ้านถ้าเขาชนะเนี่ย เขาจะนำเรา5แต้มอันนี้มันจะเริ่มห่างแล้วนะ มันจะเริ่มห่างแล้วแต้มมันจะไปไกลแล้ว แล้วตอนนี้เราตามวิลล่าที่แพ้อาร์เซนอลเมื่อคืน9แต้มคุณเห็นไหม ช่องว่างมันเริ่มห่างแล้ว ผมพูดมาตลอดเรื่องอัตราการเก็บแต้มและพูดมาตลอดด้วยว่า จุดสำคัญในการวัดผลน่ะ มันคือคะแนน จุดนี้สำคัญมาก นะครับฉะนั้น5เกมหลังสุดแมนยูไนเต็ดชนะ แค่2ไม่เพียงพอครับ ผู้เล่นเจ็บใช่ ผู้เล่นไม่พอใช่ แต่ทรัพยากรที่มี โค้ชจำเป็นจะต้อง ใช้มันให้ได้เต็มที่ที่สุดนี่มันคือการพิสูจน์กึ๋น ช่วงที่บรูโน่เจ็บช่วงที่ตัวเจ็บผมเคยพูดกับทุกท่านเรื่องนี้อโมริมไหวไม่ไหว อยู่ที่ช่วงนี้แหละ ว่าคุณจะผ่านไปได้ไหม จริงอยู่ครับมีโค้ชหลายคน เจอกับอาการบาดเจ็บ ผลงานกระท่อนกระแท่น squad depth สำคัญนะ ใช่ นะครับฉะนั้นกลุ่มแฟนที่ยังซับพี่ริมเข้าใจกันนะ ว่าผมรู้เรื่อง squad depth เข้าใจครับตัวเจ็บเยอะตัวไม่พอ ต้องสร้าง แต่ เกมเนี้ย มันไม่มีข้อโต้แย้งจริงๆอ่ะคุณเจอวูฟในบ้านแล้ววูฟมี2คะแนน ทั้งที่คุณสามารถที่จะวางระบบ ที่นักเตะเล่นกันลื่นอยู่แล้วในเกมที่แล้ว เล่นกันลื่นๆเล่นกันไหลๆ ก็ไม่ได้อยากจะย้อน นะครับไม่ได้อยากจะย้อนเลย แต่ ตอนเจอกับนิวคาสเซิลอ่ะ คือมันลื่นจริงๆอ่ะทุกอย่างมันดูแบบโอ้โหมัน flow ไปหมด เนี่ยครับก็แค่จับยืนแบบเนี้ย แล้วคุณดูจังหวะช่องไฟ คุณดู การเล่นร่วมกันหลังถึงกลางกลางถึงกลางรุกกลางรุกถึงหน้า มันเล่นกันอยู่แล้วแล้วมันก็ใช้ได้อยู่แล้วอะโอเคเปลี่ยนจากเมาส์เป็นจันดู อาจจะมีเหตุผลก็ ไม่มีเมสันเมาส์เลย pressing ข้างบนไม่ได้มีพลังงาน เจอกับวูฟมันไม่ต้องใช้พลังงานนะครับวูฟเขาลงไปรับอยู่แล้ว อย่างน้อยอะ เซิร์กซี่อะ มันยังมีความเป็นกองหน้านะ มันยังมีความเป็นดาวยิงอะ เข้าใจป่ะ มีเซิร์กซี่กับเอาแจ็คเฟชเชอร์ลงมา อย่างน้อยเซิร์กซี่ก็มีโอกาสมากกว่านะครับ ที่จะยิงประตูได้ ผมอาจจะดูเก่งหลังเกมมึงก็พูดได้นี่แนท แต่ เอางี้นะ เซิร์กซี่เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นศูนย์หน้าระดับทีมชาติแล้วถ้าเขาไม่ได้เจ็บ นะครับ สุดท้าย คือจริงๆอ่ะตั้งแต่เกมก่อนแหละ ถ้าอโมริมเขาเปลี่ยน เอาอะไรนะมาลาเซียเฟดริกเซอร์ลงมาแล้วเกิดโดนตีเสมอก็จะโดนคือเกมที่แล้วเขารอดแต่เกมนี้ไม่รอด นะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดที่แบบ มันแหวกเกินมันอินดี้เกินมันเสี่ยงเกินแล้วมัน สุดท้ายมันไม่ได้ครับ นะคุณเปลี่ยนศูนย์หน้าที่เพิ่งจะทำประตูขึ้นนำได้ออกแล้วก็ ส่งดาวรุ่งที่เอาตรงคือผมยังไม่เห็นจุดเด่นของแจ็คเฟลเชอร์เลย ตลอดที่เขาลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดจะหยอดมันเป็นตัวสำรอง 2-3 นัด ยังไม่เห็น แต่คุณเอาเขาลงมาแทนดาวยิง ที่ โอเคอาจจะมีข่าวย้ายทีมหรือว่า วงในคืออาจจะตกลงย้ายไปแล้วด้วยซ้ำแต่ในสนามตอนนั้นเขาคือคนที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีม ฉะนั้นเกมนี้โอเคมันอาจจะมีจังหวะที่นักเตะยิงไม่เข้ายิงพลาด เกมรับละหลวมเสียประตูแต่หลักๆเลยครับ ผมให้อโมริมเกมเนี้ย 95% เลย นะ คือกลุ่มนี้ซับพี่ริมอาจจะรับไม่ได้ด่าผมเข้าใจ แต่ว่าผมขอแหละเกมเนี้ย นะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ซับซ้อนคือมึงแค่เล่นเหมือนที่มึงเล่นเกมที่แล้วเนี่ยมึงแค่เล่นแบบนี้ มันทำให้พวกเราไม่รู้แล้วว่าต่อไปมันจะยังไงวะคือทรงสวดทรงแนวทางที่จะไปต่อยาวๆคืออะไร อ๋อตอนแรกก็นึกว่าคิดได้แล้วอาจจาก3เป็น4แล้วมัน work ก็ไปกับมันยาวๆเหมือนกลับไปยืนจุดเดิม นะครับแล้วถามตรงๆเลยว่างั้นแล้วตอนนี้แฟนบอลจะหวังอะไรได้จะคาดหวังอะไรได้นะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเฮ้ย รอสร้างทีมซัมเมอร์หน้า รอให้ได้ตัวใหม่ครบๆไม่คำถามมันก็ต้องย้อนกลับไปถามที่ว่าแล้วเนี่ย จบฤดูกาลเนี่ยก่อนจะไปถึงซัมเมอร์ที่จะสร้างทีมใหม่สร้างทีม จบอันดับเท่าไหร่ สิ่งที่ผมแคร์ที่สุดคือคะแนน นะครับตอนนี้เรามีโอกาสตาม top 4 5ถ้าลิเวอร์พูลชนะลีดนะ แต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลดันไม่ชนะในบ้านซึ่งโอกาสมันน้อยกว่านี่พูดตรงๆลิเวอร์พูลก็ฟอร์มกลับมาแล้ว เราตามเขา3ถูกป่ะซึ่งก็ไม่น้อยแล้ว ตามอันดับ3วิลล่า9อย่างที่บอกไป แล้วเสียแต้มไปกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณดูดิเกมเจอแบบ บอร์นมัธ เวสต์แฮมอย่างเงี้ย เอเวอร์ตันอย่างเงี้ย มันไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงๆอ่ะ นะครับตอนนี้อ่ะดูสถิติในบ้าน แม้แต่ตกไปอยู่ที่7แล้วนะ เฉพาะในบ้านนะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้ฟอร์มในแอนฟิลด์อ่ะ ดีกว่าเราแล้วนะ เราแข่งไป10นัดชนะ5เสมอ3แพ้2อ่ะ เล่นในบ้าน10เกมไม่ชนะครึ่งนึงอ่ะ ใช่ไหมแล้วเกมเยือนเนี่ย ก็ใช่ว่าจะดีชนะ3เสมอ3แพ้3วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับเอาตรงๆเลย มี2อย่างผมว่าแฟนบอลส่วนมากแล้วกันถามพร้อมกันหมด 1กลับไปเป็นหลัง3ทำไม 2เปลี่ยนจันดูออกทำไม2อย่าง2คำถาม2คำถามที่ต้องตอบไม่ต้องตอบก็ได้ <laughs> แต่อยากถาม มือกูสั่นเลยเนี่ย เปลี่ยนทำไมเปลี่ยน2อย่างนี้ทำไมเปลี่ยน2อย่างที่มันดีอยู่แล้วทำไม จบครับ ผมย้ำอีกทีก่อนจะลงนะ เข้าใจ ว่า ตัวเจ็บเยอะเข้าใจตัวขาดเยอะ นะครับรู้ครับเข้าใจว่าต้องสร้างทีมต้องให้เวลาต้องซื้อตัว ทราบครับ แต่เกมเจอวูฟในบ้าน ผมเชื่อมั่นว่า ถ้า เล่นในแบบที่ เล่นกันอยู่แล้วและนักเตะมั่นใจศักยภาพของ11ตัวจริงที่มีเนี่ย มันดีพอจะเอาชนะทีมที่มี2คะแนน ทั้งฤดูกาลได้ครับ โอเคมันไม่พร้อมชนะ ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกหรอกเจอกลางตารางชุดนี้อาจจะเหนือก็ได้แต่อันดับสุดท้ายมี2คะแนนชนะได้ครับ แต่สิ่งที่ดีอยู่แล้วคุณ ปรับ ไปเป็น <laughs> อะไรก็ไม่รู้ นะ นักเตะที่ดีที่สุดผมว่าจันดูเล่นมั่นใจนะ พี่ใหญ่กาเซก็พยายามแบกแล้วนะครับเฮเวนชอผมว่าโอเค ลิชามีจังหวะตั้งบอลจากข้างหลังอาจจะเสียบ้างนะแต่ว่าก็โอเค ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเชสโก้ จริงๆไม่มีช็อตหนึ่งเว้ยที่แกรับบอลจากด้านซ้ายมาแล้วก็ตัดเข้าในแล้วก็ยิงหลุดกรอบ แต่ผมชอบเชสโก้แบบเนี้ยเวอร์ชันที่แบบมึงกล้าลุยกล้าล็อกกล้าเลี้ยงกล้าฝ่ากล้ายิงผมชอบเชสโก้เวอร์ชันนี้นะครับถึงแม้ว่าภาพรวมจะยังน่าผิดหวังจะยิงประตูไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่า ก็ยังมีสัญญาณอะไรบางอย่างว่าแบบจะทำได้แต่ว่าโดยรวมก็ยังน่าผิดหวังนะครับสำหรับเชสโก้ นะก็ยังฝากผีฝากให้ได้ยากดอกูอ่ะ มันก็เสียทรงไปเพราะว่าถูกจับไปเล่นซ้ายเกมนี้มันไม่เกิดความต่อเนื่องส่วนคุณย่าก็ แบกยับยับเหมือนเดิมอูกาเต้ ก็ได้ประมาณหนึ่ง นะครับได้ประมาณหนึ่งพยายามจะออกบอลวางบอลยาวช่วยเกมรุกนะครับแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ใช่บรูโน่ไง ถูกไหมนะครับส่วนเฟชเชอร์ก็อย่างที่เห็นเล่นไม่ได้นะครับสำหรับผมยังไม่ได้ดีพอสำหรับทีมชุดใหญ่ในเวลานี้ นะโยโร ก็ ประคองไปไม่มีอะไรเด่นนะครับส่วนมันตาโต้ก็ เล่นไม่ได้ครับนะครับนะ ทั้งหมดมีประมาณนี้ ผมพูดตามเนื้อผ้านะทุกท่านนะ พูดตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ฉะนั้น นะครับ มันในความรู้สึกผมไม่ถูกใจไม่ชอบใจอะไรขออภัยจริงๆนะแต่พูดตรงๆจากใจเลยว่า 95% ที่ไม่ชนะวูฟอะอาโมริมรับไป เต็มๆคอมเมนต์ที่ล่างนะครับฝากกดไลค์กด sub กดดิ่งไว้นะครับแล้วก็วันนี้ขออภัยที่ลงคลิปช้าไปนิดนึงเพราะว่าผม นั่งแกะแผนนี่แหละเอาให้มันชัวร์ที่สุดให้มันข้อมูลถูกต้องที่สุดก่อนจะลงคลิปช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ข้อมูลถูก นะครับประมาณนี้ครับบทเข้ามาได้เลยนะผมแฟร์ๆนะผมย้ำเกมไหนอโมริมทำดีผมชมแต่เกมนี้ 95% ที่อโมริมครับ คุณไม่ควรเสมอวูฟที่มี2คะแนน ในบ้าน โดนล้อไปโดนแซวไป ฉลองปีใหม่ดีนะไม่คาบ้านอ่ะ ดีนะ เพื่อนใช้มุกคาบ้าน บ๊วยติดคอไม่ได้เนี่ย แต่แค่เสมอก็โดนล้อแล้วแหละ อ่ะปีใหม่ว่างครับทุกคนครับ แต่เดี๋ยววันนี้น่าจะไลฟ์กัน คงไม่ใช่ คอนเทนต์สุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันเย็นนี้ แล้วเจอกันใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับบ่นได้เต็มที่ นะ ตามนั้นครับ สวัสดีครับ หลังสามตลอดกาล รูเบน อาโมริม We gonna to back three again เดอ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  เดอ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 รูเบนอาโมริม He's going to back three again.